ໂອ້ ທຸກຄົນ ປ່ອຍຄລິບໄປມື້ວານນີ້ກໍເຮັດໃຫ້ຫຼາຍຄົນແບບກະຊຸ່ມກະຊວຍຫົວໃຈນະ ກັບຄວາມໜ້າຮັກຄວາມງາມຂອງนักบินอากาศสาวไทยนั่นเองทุกคน โอ้ย บ่าวพิมก็เลยขอจัดให้เป็นอีกตึม EP ที่ 2 แล้วกันมื้อนี้นะทุกคน มื้อนี้ก็มีแต่คนสวยๆ งามๆ ทั้งนั้นทุกคน บ่พลาดแน่นอนนะกับ EP ที่ 2 เพราะว่าในมื้อนี้นะ บ่าวพิมก็ได้ไปเจออีกตึมหลายคนกันเลยกับนักบินของสาวไทย สวยมาก เก่งมาก บางคนดีกรีเป็นถึงดาราก็มี เออว่ะ นะทุกคน ไปเบิ่งคลิปกันเลยนะจ๊ะ <laughs> ไปกันเลยทุกคน คนแรก โอ้ย ทั้งสูงทั้งสวย โอ้โห นะทุกคน นี่คือนักบินสาวไทยที่ทำให้หนุ่มๆ หัวใจกระชุ่มกระชวยนะจ๊ะ <laughs> มาคนที่ 2 ทุกคน คนที่ 2 นี้ บ่าวพิมไปดูโปรไฟล์มาแล้ว เขาเคยเป็นดารามาก่อนนะ ก็บ่แปลกใจเลยว่าเป็นหยังต้องแบบมาเป็นสาวนักบินได้ขนาดนี้ แล้วก็เก่งนะทุกคน เขาเป็นคนหนึ่งที่ว่ามีความใฝ่ฝันอยากจะเป็นนักบินนะ เป็นดาราแล้วก็เป็นนักบิน แล้วก็ทำสำเร็จ นี่ น่ารักมาก ชื่อคุณอะไรนะ กรกนก ประมาณนี้บ่ ถ้าว่าพูดผิดขอโทษขออภัยหลายๆ นะทุกคน เขาเคยเป็นดารามา แต่ว่าบ่ฮู้ว่าปัจจุบันนี้ยังเป็นดาราอยู่หรือบ่นะ เพราะว่าการที่ว่าจะเป็นนักบินก็คงจะต้องอยู่กับอาชีพนี้แบบประจำเลย นี่ น่าฮักแฮงทุกคน สวยมากนะ มื้อวานนี้บ่าวพิมทำคลิปนักบินไปรอบแรกนะ EP แรกกะสาวๆ นักบินไทยแหละ หลายคนคอมเมนต์ว่าบ่าวพิมนี่เสียอาการ แม่นทุกคน <laughs> ความจริงเลย คุมอาการบ่ได้นะ แต่ละคนนี่เห็นแล้วก็รู้สึกแบบ น่าฮักแฮง สวยแฮง ตื่นเต้น นี่ การขับเครื่องบินของเพิ่นก็ โอ้โห นะทุกคน ขับเองจริงๆ เลยแหละ นี่ก็เป็นการรีวิวหลายๆ มุม หลายๆ สไตล์ในการทำงาน กินไปด้วย ทำงานไปด้วยนะทุกคน เอ้ย ขอบคุณทุกคนนะที่ว่าอยากให้บ่าวพิมทำต่อ มื้อนี้บ่าวพิมก็จัดมาให้แล้วทุกคนกับ EP ที่ 2 นะ กับนักบินสาวไทย อันนี้เฮาเบิ่งสาวไทยที่ว่าเป็นนักบินเครื่องบินใหญ่กันก่อน เดี๋ยวต่อไปก็จะไปต่อคลิปของนักบินที่ว่าเป็นนักบินอากาศของจริงเลยทุกคน มาแล้วนะ คนแรกทุกคน ส่วนหลายนะจะเป็นคนที่แบบค่อนข้างที่จะมีเอนเตอร์เทนสูงมากนะทุกคน สาวไทยแต่ละคนความสามารถเยอะนั่นแหละ เขาเก่ง เขาเก่ง เขาทำได้ทุกอย่างจริงๆ อันนี้ก็อาจจะเป็นแบบร้องเพลงผ่อนคลาย หลังจากว่างงาน พักผ่อนนะทุกคน สวยมากนะทุกคน สวยบ่ทุกคน คอมเมนต์มา หนึ่ง สอง สาม แล้วมีใครชอบคนที่เท่าไหร่ <laughs> นี่ก็คนเมื่อกี้นะทุกคน เขาใส่ຊຸດສີຂາວก็จะสวยไปอีกแบบนะ ส่วนมากก็จะเป็นคนที่ว่ามีชื่อเสียงทุกคน เพราะว่ามีคนติดตามอยู่ในโซเชียลมีเดียค่อนข้างหลายกันเลยแหละ กับสาวนักบินไทยนะทุกคน นี่ก็เป็นนักบินอากาศนะ ผู้หญิงที่มีความสามารถเยอะแยะ มา ใส่ຊຸດทหารก็ยังสวยคือเก่าทุกคน อู้ยนะ อันนี้มันเป็นຊຸດของนักบินอากาศเลยใช่ไหมทุกคน ที่ว่าเป็นຊຸດของผู้หญิง สวยมาก เฮ้ย <laughs> ดูไปก็ยิ้มไป คนนี้เพิ่นบอกว่าเป็น ถึงขั้นว่าเป็น อะไรนะ เป็นระดับผู้ใหญ่เลยแหละนะ ท่านนี้ก็คือแบบยังสวยอยู่ ບ່າວພິມก็เลยเอามาฝากทุกคน ทั้งสวยทั้งเก่ง เมืองไทยเขาเอิ้นว่าอะไรนะ ບ່າວພິມไปเจอคอมเมนต์มามื้อวานนี้ ຍ້ອນเຫດນີ້จึงแบบมีคำว่าแม่ทัพ แม่ทัพนะ อ๋อ ບ່າວພິມก็เพิ่งฮู้ว่า เพราะว่ามีทหารผู้หญิง หรือว่ามีทหารอากาศผู้หญิงนี่เองนะ ก็เลยว่ามีคำว่าแม่ทัพนี้ทุกคน สวยมาก คนเมื่อกี้เลย เฮ้ย แต่ละคนนะทุกคน นี่ การออกงานของเพิ่นนะ คนเมื่อกี้เลยทุกคน คนเก่ากันแหละ แล้วคนสังเกตว่าเป็นคนไหนนี่ คนด้านหน้าที่จับปืนเงินสีแดงนะทุกคน นี่คนนี้แหละ ไปคนละลุค แอคติ้งนี่ โอ้โห เก่งมาก เลิศมากนะ สุดๆ กันเลย ทั้งสวยทั้งเก่ง มา งามคนละแบบ สวยคนละสไตล์ทุกคน ได้เบิ่งไปนำกัน นี่เจาะลึกเบื้องหลังเบื้องหน้ากันเลยทุกคน แต่งหน้าให้ดูแต่ละคน แน่ สวยมาก <laughs> ดูแล้วเป็นยังไงทุกคน กระชุ่มกระชวยกันไหม มา หลังจากเจอความสวยมาหลายแล้ว มื้อนี้เจอความน่ารักนะทุกคน นี่ยิ่งน่ารักเลย ตัวเล็กนะ ก็บ่ได้เล็กเด้ทุกคน สูงนะ ตัวบางแต่ว่าสูง แต่ว่าความน่าฮักอยากให้ทุกคนได้เบิ่ง มื้อนี้เก็บมาให้หลายมุม นี่ คนเมื่อกี้เลยทุกคน คนที่ใส่ຊຸດทหารอากาศยืนถ่ายรูปเมื่อกี้ พอเขาใส่ຊຸດสีขาว <gasps> นางฟ้านี่หว่า <laughs> นางฟ้าของจริงนี่หว่านะ น่ารักจริงๆ แล้วถ้าสมมุติว่าเขาคนนี้ใส่ຊຸດธรรมดา เป็นคนธรรมดาจะเป็นยังไง นี่ไงทุกคน ບ່າວພິມວ່າບໍ່ທຳມະດານະ ບໍ່ທຳມະດາจริงๆ ทุกคน บ่ธรรมดาเลย บ่ธรรมดา น่ารักมาก อันนี้ก็น่าจะแม่นไปทานข้าว อาจจะไปกับแฟนของเขาแล้วแหละนะทุกคน <laughs> เขามีแฟนแล้วอะ เศร้าใจอะ เฮ้ย ช่างเถอะอ่ะ มาต่อกันทุกคน คนต่อไป คนนี้ก็ออกจะทรงแบบ เท่ๆ หน่อยนึงนะ ใส่ชุดทหารอากาศ ดูอุปกรณ์ที่ว่าเขาใส่เข้าไปนะทุกคน มีแต่อันใหญ่ๆ บ่าวพิมว่าคงจะมีน้ำหนักเยอะมากๆ ผมจะเข็มขัดนะทุกคน เข็มขัดแล้วก็มีอะไรอะ มีเสื้อเกราะ มีกันแขนศอก มีอะไรนะทุกคน เสื้อเกราะก็คงจะน้ำหนักเยอะมาก อันนี้คือชุดของทหารอากาศแม่นบ่ทุกคน เป็นสีน้ำเงินผสมกับสีขาวแดงซ้ำนะ ใส่เสร็จแล้วก็เท่เหลือเกิน ไปดูการปฏิบัติหน้าที่กันทุกคน โอ้ย ดูสิ เขาทำงานจริงๆ นะ งานนี้ พอเขาใส่เต็มยศแบบนี้ก็จะออกเป็นแบบ ดุดันมากนะทุกคน น่ากลัว วิ่ง วิ่งจับลูกโป่งปลิว <laughs> เป็นการฝึกอีกแบบหนึ่งบ่นะ นี่คือชุดของนักบิน ได้ไหม นักบิน โอ้ มันคล้ายๆ กับด้านหลังคล้ายๆ กับโดรนบังคับ นักบินทั้งหล่อทั้งเท่ทุกคน ทั้งผู้หญิงทั้งผู้ชายกันเลย รวมให้เบิ่งนิดหน่อยนะ เดี๋ยวคลิปต่อไปก็คงจะเป็นอะไรที่แบบเซอร์ไพรส์อีกตื่มแหละทุกคนนะ เพราะว่ามีหลายคนขอกันเข้ามาเหลือเกิน มาต่อกันอีกครั้งหนึ่ง โอ้ย สวยมาก คนนี้ก็ อันนี้น่าจะเป็นขับเครื่องบินใหญ่แล้วใช่ไหมทุกคน พวกแอร์ พวกสาวแอร์อะไรนะสักอย่าง เออว่ะ แต่ละคนไม่ธรรมดาจริงๆ นี่ สวยจริงๆ นะทุกคน บ่าวพิมสังเกตมาหลายคนละ ก็คือเขาจะมีความสูงที่แบบมาตรฐานเลย อุ้ย ขออภัยทุกคน ไมค์ล้ม ไมค์ล้ม เขาจะมีความสูงแบบมาตรฐานกันเลยนะทุกคน แต่ละคนที่ว่าพิมพ์มา มา คนต่อมา คนต่อมานี่ อ๋อ ใจละลาย ดูรอยยิ้มของเธอสิพระเจ้า สวยมากอะ เฮ้ย นี่ โอ้ย ดูสิ ใส่แต่ละชุดนะ ไม่รู้จะพูดคำไหน อันนี้ก็น่าจะเป็นชุดอีกตึมชุดหนึ่ง เดียวเป็นชุดทำงานของเขานะ คนเดียวกันเลยทุกคน คนเมื่อกี้เลยนะ ใส่แต่ละชุดก็จะสวยไปคนละแบบ ถอดแว่นมาดูสิ เอื้อ เอื้อ ใจละลายนะทุกคน โอ้ย อ่ะ นี่แหละทุกคน เฮ็ดให้หนุ่มๆ หลายๆ คนใจละลายใจหายไปเนาะ ในนั้นก็มีบ่าวพิมทำคลิปไปก็ยิ้มไปทุกคน อ่ะ ความสุขนะ ปีใหม่ฟ้าใหม่ก็เอาแต่สิ่งสวยๆ ดีๆ งามๆ มาให้ทุกคนได้เบิ่งได้ชมก็แล้วกัน บำรุงหัวใจให้ทุกคนมีฮอยยิ้ม เป็นแนวใดกันแน่ทุกคน ถ้าว่า FC ท่านใดมีคลิปดีๆ หรือว่าอยากให้บ่าวพิมทำคลิปหยังประมาณนี้แหละ กับความสามารถของคนไทยที่ว่าหน้าตาดีๆ สวยๆ ทุกอาชีพกันเลย ก็คอมเมนต์เข้ามา เพราะพิมพยายามเลื่อนมื้อวานนี้คลิป คอมเมนต์เยอะมากทุกคน คอมเมนต์เยอะจริงๆ ขอบคุณทุกคนหลายๆ ที่ว่าเข้ามาคอมเมนต์บอกว่าพิมแนะนำการทำคลิปหลายๆ อย่างนะทุกคน เดี๋ยวพิมจะทยอยทำคลิปให้ดูเยอะๆ ก็แล้วกันกับ ประมาณนี้แหละนะ เดี๋ยวจะมีหยังให้เบิ่งใหม่ๆไปเรื่อยๆทุกคน ขอให้ทุกคนโชคดีเด้อทุกคน แล้วก็เจอกันคลิปต่อไปนะจ๊ะ